สวัสดีครับร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มานำเสนอยันม่า สามสิบห้า แรงครับผม อี เอฟ สามห้าสอง ที คันนี้ไม่มีเล่มนะครับ ออกเป็นใบซื้อขายให้ครับผม สภาพใช้งานปกติครับผม ราคาเบาๆครับ ยางสวยสี่เส้นครับผม บอดี้โดยรวมสวยอยู่ครับ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิม อุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็ผานหลังครับผม ผานหลังเป็นผานห้าใบยี่สิบสอง เลขไมล์สองพันหกร้อยเก้าสิบชั่วโมงครับผม รถสตาร์ทติดง่ายครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ เครื่องเกียร์ดีครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายมาก ไม่เขกไม่ไอครับ ราคาเบาๆ ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม สินค้าเป็นขายสดนะครับ ออกเป็นใบซื้อขายรถไม่ได้แจ้งจดทะเบียนครับ ไม่มีเล่ม ท่านใดหาอยู่แวะมาชมได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ